ตอนนี้เรามาไกลมากจากตอนนั้นจริงๆนะเราทำในสิ่งที่เรารักแล้วเราก็มีอิสรภาพ ในการใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว อยู่กับพ่อแม่ อยู่กับเพื่อนเรียกว่าเป็น ชีวิตในฝันนะเอางี้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันตอบโจทย์ทุกอย่างอยู่ตอนนี้เลย สวัสดีครับชื่อหฤษฎ์ ยศเมธานะครับหรือที่รู้จักกันนะครับว่าโค้ชโอ๊ตครับ ก่อนเป็นเทรดเดอร์ผมเป็นวิศวกรครับภาคสนามครับทำงานอยู่ในธุรกิจเกี่ยวกับการขุดเจาะน้ำมันครับทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทำงานอยู่ต่างประเทศด้วยครับช่วงหนึ่งต้องบอกก่อนเลยครับว่างานที่ผมทำเนี่ยเป็นงานที่โดยส่วนตัวเนี่ยชอบมากนะครับเป็นงานที่มีความสนุกมีความแปลกใหม่เพราะว่าเราจะได้ไปหลายๆที่แต่ว่าสิ่งที่มันยากเนี่ยก็คือการให้เราทำงานอยู่ต่างประเทศหรือต่างที่เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการช่วงเวลาที่เราทำงานเนี่ยมันอาจจะเป็นการทำงานที่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับเหมือนคนอื่นเขาทำให้เรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่เรียกว่าเป็น challenge เลยนะครับในการรักษาสุขภาพเราให้ดีเพราะตอนช่วงโควิดเนี่ยตอนนั้นผมทำงานอยู่ต่างประเทศครับแล้วพอโควิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีปัญหาในการข้ามประเทศก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่ทำให้เราคลิกขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วนะทำให้เราต้องย้อนกลับมาดูว่างานที่เราทำอยู่เนี่ยมันตอบโจทย์ของเราจริงๆไหม พอตอนนั้นเนี่ยเราข้ามประเทศกลับมาไม่ได้ใช่ไหมครับก็จะมีการว่าเฮ้ยมันหยุดไม่ได้แล้วนะครับเรากลับมาหาครอบครัวก็ไม่ได้เราเนี่ยติดอยู่นะครับในสถานการณ์ที่เราไม่สามารถจะทำอะไรได้เลยเราก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วแหละที่เราต้องหาหนทางใหม่ๆนะครับที่เราจะเดินต่อไป หลังจากที่ออกจากงานเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงใหญ่ๆเลยนะครับที่ผมเนี่ยค้นหาตัวเองค้นหาว่าอะไรกันแน่ที่จะทำให้เรามีความสุขเพราะว่าผมเชื่อมาเสมอครับตั้งแต่ตอนเริ่มทำงานแล้วว่าเราจะนำ หนทางในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยด้วยความสุขเสมอแล้วสุดท้ายครับก็มาเจออาชีพเทรดเดอร์ครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเนี่ยมองหาช่องทางว่าเอ๊ะตลาดนี้ช่องทางเนี้ยมันเหมาะกับเราไหมมันสามารถทำให้เราเนี่ยมีกำไรได้อย่างยั่งยืนหรือเปล่าครับเรารู้เลยว่าถ้าเผื่อเราเนี่ยมีความเก่งและความเชี่ยวชาญ และก็ประสบความสำเร็จในอาชีพเนี้ยเฮ้ยมันจะสามารถตอบโจทย์เราได้หลายๆเรื่องเลยนะ เพราะว่าเราก็จะมีความสุขเราก็จะสามารถรักษาสุขภาพเราไว้ได้เราก็จะมีเวลาให้กับครอบครัวก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเริ่มต้นจากคุณครูในหนังสือครับหาหนังสือมาอ่านเยอะมากดูตามช่องวิดีโอทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับแล้วก็ไป take course อยู่หลายคอร์สแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยผมรู้สึกว่า มันยังไม่ได้ตอบโจทย์ทั้งหมดนะครับคือคนที่เป็นอาจารย์เนี่ยก็เก่งนะครับแต่ว่าระบบการเรียนการสอนทั้งหมดหรือว่าการมีผลลัพธ์นะครับให้เราเนี่ยทำตามเนี่ยอาจจะไม่เห็นชัดแจ้งขนาดนั้นจนเรามาเจอ Bravo เนี่ยแหละครับเลยเห็นเลยว่าความแตกต่างระหว่างที่อื่นๆที่เราเคยเรียนมานะครับกับที่ Bravo เนี่ยมันเป็นยังไงจะเห็นได้เลยว่ามีระบบการเรียนรู้เนี่ยตอบโจทย์มันมีระบบที่ดีมากๆนะครับในการให้เราเนี่ยเดินทางตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับไปถึงหนึ่งร้อยที่สำคัญครับคืออาจารย์เราเนี่ยมีผลลัพธ์ที่เห็นชัดเจนเลยว่าเขาทำได้จริงๆสองคือสังคมครับผมให้ความสำคัญกับสังคมของการเทรดมากๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมตั้งใจที่จะเอาอาชีพนี้เป็นอาชีพที่เราจะทำอีกไปตลอดชีวิตผม ต้องบอกกันเลยว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมชอบธุรกิจหรือว่าชอบอาชีพนี้ด้วย เพราะว่าผมคิดว่ามันเป็นอาชีพแค่ไม่กี่อาชีพนะครับ ที่ทุกคนที่ทำอาชีพนี้ไม่ต้องแข่งกันเอง เป็นอาชีพที่ทุกคนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเราแค่ไปแข่งกับตลาด ถ้าอย่างนั้นเนี่ยความจริงใจนะครับในการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หรือแบ่งปันความรู้เนี่ยเขาจะให้กันแบบเต็มร้อยอยู่แล้วในอาชีพนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเผื่อคนหนึ่งได้ อีกคนหนึ่งก็ได้ไม่เกี่ยวกัน การที่เราจะประสบความสำเร็จในอาชีพนี้นะครับที่ตกผลึกมาเนี่ยคือสุดท้ายแล้วเราไม่ได้แข่งกับใครเลยนะฮะเราแค่แข่งกับตัวเอง ตลาดนี้มาเล่นเกี่ยวกับอารมณ์คน คนที่มีอารมณ์ก็คือเป็นผู้แพ้นะครับ ซึ่งระบบที่ดีเนี่ย Bravo ให้ได้ แต่เรื่อง mindset หรือว่าความคิดอารมณ์ที่เราสามารถควบคุมได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองหมดเลย มันมีอยู่จุดจุดหนึ่งที่ผมตกผลึกมานะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการรับผิดชอบตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ การที่เราจะเข้าทุกไม้เนี่ยเราต้องเข้าด้วยการตัดสินใจของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเทรดอยู่ในอาชีพนี้ได้อย่างยั่งยืน ถ้าเผื่อเราเนี่ยเข้าไปแล้วเรายอมรับรับผิดชอบต่อผลที่มันจะสามารถเกิดขึ้นได้ ไม่ว่ามันจะ ที พี ก็ตามหรือจะ เอส แอล ก็ตาม ถ้าเราเข้าใจจุดนี้เราจะไม่มีความกลัว มันคือความเข้าใจ ตอนนี้เรามาไกลมากจากตอนนั้นจริงๆนะ คือเราได้รับหลายๆอย่างที่มันตอบโจทย์ชีวิตเราอะในในหลายๆด้านนะครับ ที่สมัยก่อนเนี่ยมันไม่มี อย่างเช่นว่าตอนนี้สิ่งที่เราทำคือเราใช้ชีวิตทุกวันด้วยความสุขจริงๆ เราทำในสิ่งที่เรารัก แล้วเราก็มีอิสรภาพในการใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว อยู่กับพ่อแม่ อยู่กับเพื่อน เรียกว่าเป็นชีวิตในฝันนะเอางี้ดีกว่า สิ่งสำคัญที่ผมพูดอยู่ตอนนี้คือเรายังไม่ได้เดินทางถึงภาพที่เราต้องการจะเป็นในปลายทางนะ อันนี้คือกระบวนการระหว่างทางครับ ที่มาตอบโจทย์ทุกอย่างระหว่างให้เรากำลังเดินทางไปในเส้นทางนี้ให้เราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนจริงๆ เป้าหมายของผมเนี่ยคืออยากจะเป็นเทรดเดอร์ที่เก่งที่สุดนะครับในโลกคนหนึ่งเลย แล้วก็สิ่งที่อยากเป็นคือไม่ได้อยากเป็นคนเดียว เราอยากจะมี community อยากจะมีกลุ่มเพื่อนที่ไปยืนอยู่ตรงจุดๆนั้นเหมือนกับเรา มันจะเป็นการเดินทางที่จะมีคนคอยเติมไฟเติมเชื้อเพลิงให้เรานะครับ ตลอดทางการเดินทางของเราเนี่ยไปหาจุดมุ่งหมายของเรานะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยเหมือนผมอยากที่จะแบ่งปันเทคนิคหรือว่าประสบการณ์ทุกอย่างที่เรามีเนี่ยเพื่อจะปั้นคนไทยของเราด้วยกันเนี่ยให้ขึ้นมาอยู่จุดๆนี้เหมือนกัน จุดที่มีแต่ความสุข มีอิสรภาพทางการเงิน ซึ่ง Bravo เนี่ยมันเป็น community นะ มันเป็นสังคมของนักเทรด มีคนหวังดีกับเรา มีคนแบบเขาเรียกอะไรยินดีกับการที่เราเติบโต คือทุกคนอยากเห็นทุกคนประสบความสำเร็จอะซึ่งผมคิดว่า community แบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ นอกจากใน Bravo บอกกันเลยครับว่าการที่คุณได้ดูคลิปนี้อยู่เนี่ย คุณโชคดีมาก อาชีพเทรดเดอร์เนี่ย มีคนประสบความสำเร็จได้จริงๆ นอกจาก จะสามารถทำเงินจากตลาดนี้ได้ คุณจะได้ community ดีๆ คุณจะได้มีความสุขในทุกๆวันจริงๆนะครับ ถ้างั้นผมเนี่ยเชื้อเชิญแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งนะครับของสังคมดีๆของ Bravo ที่นี่นะครับ